สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง top lane กันฮะเกมนี้เป็น Yasuo top lane เจอกับเกวนที่ top lane ฮะ Yasuo เจอเกวนนะก็เป็น matchup ที่ไม่ค่อยได้เจอนะ top lane ใน Yasuo ไม่ค่อยได้เจออยู่แล้วอะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงเจอกับเกวนส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเจอกับเกวนได้นะ ไม่น่าจะ ยากก็เป็น fighter เนี่ยแหละ fighter เจอกันนะ เดี๋ยวก็สองเป็นที่เรียบร้อยฮะใน minimap นะกากัดไปแกล้งพี่เกฟอะ ว่าฝั่งสีแดงไม่น่าจะมีใครไปช่วยนะน่าจะเป็นการ1-1กันนะระหว่างป่าทั้งสองทีม โอเคเสีย red ไปฮะโดนกากัส smite ไล่ยิงใส่อะ ชนสวนฮะ อู้แฟดมาเลยฮะสำหรับเกฟกากัสต้องแฟดหนีก่อนนะ ซินด้ามาไม่ได้ฮะ โอเคปล่อยให้เขา1-1กันไปฮะ เกฟก็น่าจะขโมยป่าของกากัสคืนนะส่วนกากัสก็น่าจะต้องไปข้างล่างอะ เจอเขาไล่ละ top lane นะก็เป็นเกวนนะที่ได้ดันเลนก่อนฮะ Yasuo ก็ออกเป็นโดรานชิวมา เพราะนั้นก็น่าจะฟาร์มได้สบายๆนะส่วนเกฟอะ จนได้นะ <laughs> กากาได้แย่ง red เขานะเขาโกรธจัดเลยฮะแล้วก็ไล่ยิงนะมาที่เลนกลางโดนซินด้าเซิร์งเอา เนี่ย Yasuo top lane นะก็เอาจริงก็เล่นได้ยากนะเล่นได้ยากกว่า mid lane นะ mid lane มันเลนสั้นเงี้ยมันสามารถ dash เข้าถึงตัวอีกฝ่ายได้ง่ายอ่ะแล้วก็แชมเปี้ยนด้วยแต่ว่าเกมนี้เป็น top lane เพราะนั้นก็จะเจอ fighter ด้วยกันนี่แหละมันก็จะตึงๆหน่อยถ้าเจอตัว mage มันก็สู้ได้สบายๆ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะผมว่า น่าจะ แซวๆไปเรื่อยๆแต่ว่าดูจากทรงแล้วเกวนจะดูดันนะแล้วกดโก้ไล่ ตัดใส่ Yasuo Yasuo ยังมีแฟดอยู่นะโอเคต้องตัดใจกดแฟดเลยครับแล้วเกวนเข้ามาลึกโอเคแลกกันไปฮะ ว้าว ไม่มีปัญหาก็แลกกันไปนะส่วน wave ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเดี๋ยวก็ teleport กลับเข้ามารับ wave กันนะแต่ว่าเป็นเกวนนะ Yasuo ตัดใจที่จะเดินเข้าเลยนะเกวนต้อง teleport กลับมา แล้วก็พี่กากักับพี่เกฟก็ แกล้งๆกันไม่หยุดนะไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ Yasuo ก็ได้รองเท้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะก็ทำให้ผิวขึ้นเยอะเลยฮะ เกวนเข้ามาไล่ตัดใส่ Yasuo นะ Yasuo เหมือนกับว่าจะไม่กลัวและหันสวนนะ EQ เข้าไป knock up ใส่ เฟเทปเลยครึ่งหลอดอะกากัดมาเป็นที่เรียบร้อย Yasuo มี stack พายุแล้ว knock up ใส่ไปเกวนไม่มีแฟดอะเรียบร้อยเลย ว้าว ลึกเกินไปอะก็เลยโดนกากัดมาเลยฮะแล้วก็ Yasuo นะมี stack พายุฮะสบายเลย แล้วเกวนนะเสีย teleport ไปแล้วด้วยเพราะนั้นก็จะ รับ wave นี้ไม่ได้นะเป็นพี่เกฟที่จะมารับ wave แทนแล้ว Yasuo เลเวล6กากัดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว knock up ใส่ไปทำ combo สวยจัดๆนะต้องออกมาก่อนเพราะว่าแทงป้อมอยู่นะ โอ้ เป็น Yasuo tank อะแล้วกากัสเหมือนกับว่าจะแลกเลยฮะใจแรกเลย teleport กลับเข้าเลนมาฮะตอนนี้เกวนก็เลเวล6เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่าก็ต้องระวังเพราะว่าตอนนี้เนี่ย Yasuo attack speed เยอะมากอะ ถ้าไป trade มั่วๆเนี่ยโดนไล่ตีฟรีไม่หยุดแน่นอน ต้องระวัง เกมนี้มี combo อะเพราะนั้นผมว่าไม่น่าจะยากนะแล้วก็ทีมฝั่งตรงข้ามเอาจริงก็เป็นตัวที่ขาตายซะเยอะนะมีจิงเกฟเจส ยูมี่ด้วยอะ คือมันเหมาะกับการเล่น combo นี้มากนะจริงๆอะ เนาะปาใส่จิงแล้วก็ ulti เข้าไปเพื่อนก็อินเข้าไปแล้ว mid lane เป็นซินด้าด้วยฮะเติม damage ได้ง่ายเลยทีนี้ผมว่า draft ดูดีนะ draft นี้ ก็แซวๆกันไปเรื่อยๆนะสำหรับ top lane นะแต่ว่าเป็นเกวนนะที่ไร้ทางต่อต้านเลยอะ เจอ Yasuo เคลียร์ wave แซวเคลียร์ wave แซวตลอดอะ เดี๋ยวเราไปดูเลนอื่นกันก่อนนะ top lane ไม่น่าจะมีอะไรอะ bot lane นะกากัสเดินลงมาแล้วนะแต่ว่า wave อะยังไม่ดันนะต้องระวังแล้วเกมฝั่งบน ซินด้าดันเลนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วกากัสโผล่ออกมาแล้ว น่าจะได้นะแต่ว่าจิงยังมีแฟลตอยู่เพราะนั้นอาจจะไม่ clean เท่าไหร่ลองดู กากัสเดินไปชิดตัวแล้ว knock up ใส่ไป one shot เลยฮะ ว้าวเล่นดี ยืนรอ skill ว่า PQ นะโอ้ส่วน top lane นะก็เป็นเกมที่ขึ้นมา gank Yasuo นะแล้วก็มีซินด้า teleport มาเติมเพิ่มว่าเป็นพี่เกมที่ไร้ทางต่อต้านเลยอะเจอ Yasuo ulti ใส่ไปนะแล้วก็ auto ไม่หยุดนะ โอ้ จะ gank เขานะแล้วโดนซินด้าซ้อนนะกวนต้องตัดใจกลับบ้านก่อนเลยแล้ว teleport มาทางด้านหลังนะกลับไปเติม item นะ ulti ไม่มีผมว่าน่าจะไม่ได้นะน่าจะได้แค่รับ wave หรือเปล่า Yasuo เหมือนจะยังไม่อยากกลับบ้านนะหิวเลือดอะ มาผมว่าอีกไม่นานหรอก มี stack พายุแล้วก็ ulti มานะแล้วกด knock up ไปโดนนะโอ้โห ชิลเกินไปฮะรอบนี้ เป็นวิกเวนนะที่ไม่ได้ระวังตัวแล้วก็ไปโดน knock up ของ Yasuo skill W หมดพอดีไงก็เลยโดนเลย combo ในตำนาน solo queue ทีมฝั่งสีแดงนะเหมือนจะอยาก fight นะก็เลยมาเปิดมังกรนะแล้วดู position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะการคัดปา ulti ไปพร้อมกับชนใส่จิงนะจิงโดน damage ไปเยอะมากๆแล้วแฟดออกไปอะ โอเคกด ulti ใส่ไปโดนคาคัดแต่ว่าโดนคาม่า RQ สวนไปแล้วมี Yasuo teleport ลงมานะซินด้ากำลังมาปิดนะ Yasuo ขาดคน knock up ให้แล้ว knock up โดนเกฟไปอะ เจสพยายามจะกระโดดใส่ซินด้าแต่ว่าทำอะไรไปไม่ได้นะ fight นี้ระเบิดนะ มังกรตัวเดียวนะ คือ position มันเสียไงแล้วมันโดนปิดหน้าปิดหลังคราวนี้ก็เล่นยากเลยแล้วเป็นจริงด้วยนะไม่มี mobility ในการหนีอ่ะ ต้องรับมอบเลยเมื่อกี้นี้เสียแฟดด้วย เสียหายฮะมังกรตัวเดียวนะแต่ว่าแลกกับชีวิตคนในทีมไป4คนนี้ก็ไม่คุ้มยังไงก็ไม่คุ้มนะ เก็บอะเดินมากด smite ใส่ปูไปแล้ว Yasuo knock up ใส่ไปโอเคตอนนี้น่าจะ snowball ยาวๆแล้ว ไม่น่าจะอู้ซินด้าแฟดดีแต่ว่ามีเกวนมาอยู่แล้วกดผัดใส่ไปแต่ว่า Yasuo ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามี ulti หรือเปล่าเมื่อกี้นี้หรือว่ากดไม่ทันนะถ้ากดไม่ทันก็ไม่ได้ผิดหรอกมันเร็วเกินไปอะ snowball แล้วตอนนี้ มาเทกันไปอะ เอาไปไม่โดนแล้วเกวนมี ghost นะ โอ้ ว้าว โอเค กากัสกำลังขึ้นมา เกวนจะทำยังไงเอ่ยโอ้โหโดน knock up ไปด้วย bot lane นะก็เป็นดูโอในตำนานนะคาม่าเอเซียวก็เอามายืนเลนกดดันเลนเถื่อนๆเลย คาม่าก็ spam มา Q ใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ item ด้วย item โคตรโกงเลย trade กันนะคาม่าเดินไปเหยียบ trap คุณพระโอ้โหเอเลียวกดแฟลชทำไม กด Exhaust ใส่จริงโอ้โหโอ้โห ซินด้า teleport มาเติมเพิ่มปัดไปไม่โดนน่าจะต้องมอบนะยูมี slow ใส่ไปอะ ว้าว คาม่าพยายามที่จะเดินไปกด skill W ใส่จริงใช่ไหมแต่ว่าเดินไปเหยียบ trap ปั๊บโดน damage เยอะมากๆแล้ว Yasuo knock up ใส่ไป อ้าว ไม่ค่อยดีนะฮะ โอเคได้ตัวหนึ่งไม่แย่อาจจะต้องใจเย็นลงหน่อยนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะเพราะว่าเปิดเกมมาได้ดีแล้วคือถ้าเล่นแบบเรื่อยๆสบายๆไปเรื่อยๆผมว่าน่าจะดูดีกว่านะ การที่แบบไปบวกบ้าพลังแบบนั้นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะแล้วก็เกวนนะโอ้โห ทำไมใครๆก็สามารถ solo queue เขาได้อะ ว้าวว้าวว้าวกากาด้าขึ้นลิฟต์มาชนใส่ป้อมไปแล้ว knock up ใส่เกฟไปนะดู damage แรงมากๆครับแล้วก็ one shot ใส่เกฟไปเลยครับกด ulti ใส่ไปขามาพยายามกด skill W ใส่แล้วเจสกระโดดมาโดนกากัส knock up ไปฮะ อู้กากัสอะ MVP จัดเกมนี้ item 2ชิ้น one shot เจสone shot เกฟนะ อู้ ส่วน mid lane นะ Yasuo ขอลองหน่อยโอเค knock up สายไป auto attack รัวๆจริงต้องกดแฟดก่อน Yasuo ไม่มี wind wall แต่เข้าไปเปรี้ยวอะ โดนไคไม่หยุด ตรงนี้ก็บวกกันเช่นกันนะ กลับขึ้นมาที่ top lane นะสำหรับ Yasuo นะแล้วก็มีกากัสเดินมาเจอกับเกฟ ปานติลงไป2ตัวสวยงามจัดๆอะโอ้โหโอ้โห free kill แบกมากสำหรับกากันนะเล่นดีจัดๆเลยในหลายๆจังหวะฮะ กล้าทำกล้าเล่นนะแล้วก็ พา jungle ได้ตอน20นาทีพอดีเลยนะ ได้ Baron มาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะก็พี่เกฟอะจัดให้แบบหวานๆเลยเสิร์ฟ Baron ให้อะตายตอน20นาทีพอดีเลย ตอนนี้จิงเล่นยากแล้วเพราะว่ากากัดก็แรงนะคือบึ้มใส่หัวจิงแล้ว Yasuo ulti เนี่ยผมว่าน่าจะไม่รอดเลยนะไม่น่าจะมีอะไรช่วยเหลือทันนะ หายป้อมกันนะแล้วก็มีกากัดยืนแอบอยู่ บึ้มใส่ไปฮะแล้วก็ผลักจิงเข้ามาฮะโอ้โหแบกจะจัด Yasuo ไอ้กากัด โอ้ มุมเขายืนนะเขาหล่อจิงมาฮะแล้วก็ knock up ผลักกลับมาปีคิวเลย ว้าว Big wave ฮะ <coughs> big wave นะดันเข้าไปอะที่ฝั่งสีแดงไม่มีตัวเคลียร์ wave เลยอะอาจจะต้องยอมปล่อยแล้วก็การตัดใจเข้าไปคุกวงในพร้อมกับกด stop watch นะแต่ว่าไม่น่าจะมีอะไรช่วยได้ฮะ Yasuo ไม่มี wind wall cooldown อยู่ โอ้
Team's turret has been destroyed.
ได้ไหมป้อมโอเคได้ป้อมมา
Team's turret has been
ซินนาก็ขึ้นไปถ่ายป้อมบนนะ มีการ teleport ลงมาของทางพี่เกวนนะเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าจะได้หรือเปล่า โอ้โอ้ เบอร์ ที่ฝั่งสีฟ้าฮะก็ลงมาเอาป้อมที่เลนล่าง4คนนะส่วนซินนาก็แตกพ่ายที่เลนบนนะโดนจับไป ตอนนี้คือเปิดได้ละ ก็ รอกากัส ulti นะฮะแล้วก็ Yasuo ulti ตามเข้าไปแต่ว่าถ้าลึกเกินไปเนี่ยผมว่าก็ไม่ค่อยดีนะถ้าแบบอยู่ในป้อมเขาอะ อาจจะไม่ค่อยดีอาจจะต้อง รอฝั่งตรงข้ามออกมาก่อนนะ พี่เกฟก็ไปถ่ายป้อมกลาง ชิวๆเลย <laughs> ล็อกจัด ดอทยแค่อย่างเอาสเปซ โอ้โห ยแค่โอ้ นี่ หมอที่เล่นกลางกัน4คนนะแล้วก็เป็นซิน่าที่ไปโดน solo queue อีกแล้วนะเจอพี่เจสดักไปแน่นอนนะแบบนี้แล้ว Yasuo knock up ไปรอกากัส ulti แล้วก็ Yasuo เติมเพิ่มก็น่าจะใช้ได้ละ โอ้จริง โอเคมีการ teleport ลงมาของใครเอ่ยโอ้โห โอ้ไม่แย่ไม่แย่ ที่ฝั่งสีฟ้านะ เกฟแฟดมายิงใส่แล้ว Yasuo แฟดหลบไปได้ฮะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเนสเดียวที่หนีพี่เกวนอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็น Yasuo หนีจริงอะ โอเค ระเบิดเป็นขี้ ก็เป็นเจสที่ teleport มาแล้วก็ตายช้าเมื่อกี้นี่โดน chain CC เยอะแล้วนะแต่ว่าตายช้าไปนิดนึงมันทำให้ฝั่งสีฟ้าเข้าไปกรุ๊ปกันแล้วโดนแบบ จิงยิงไม่หยุดอะแล้วก็เป็นซินด้าที่ตายก่อนอีกแล้วนะ ซิน่าอาจจะต้องมาเล่นกับเพื่อนแล้วนะแล้วตรงนี้ครับเป็นเจงที่โดนกากัสดักจับไปฮะโอเคจบเลย แม่เจ้าไม่มี spell นะออกมาลึกเกินไปอะกากัสอีกแล้วคนเดิมทำแบกตลอด ดันต่อเลยฮะ โอ้โหเจสไอเก็บ โอ้ยแฟดไป โอเคบทจะจบก็จบแบบง่ายๆเลยนะ แม่เจ้ามีบับบาลอนอยู่ด้วย เป็นโดนจับไงแล้วมันเป็นจริงที่อยู่กับยูมี่อ่ะ เสียหายเลย
Red team's turret has been destroyed.
กันยากอะกันยากไม่มีตัวคิวเวฟเลยซินาปัดไป Yasuo ulti ใส่เกวนนะ โอเค GG เป็นที่เรียบร้อยก็เป็นพี่กากันนะผมว่าพี่กากันนี่เล่นดีจัดเลยนะส่วน Yasuo ครับเปิดโหมดเครื่องบินอ่ะแล้วก็คอยบินตามเข้าไปเก็บงานเรื่อยๆฮะแต่ว่ากากัสเนี่ยเขาหาทำหาเล่นตลอดเลยนะพยายามดักจับพยายามดักเปิดแล้วก็ ulti ของเขานี่บอกเลยว่าไว้ใจได้นะ Yasuo ก็บินตามเข้าไปแค่นั้น คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ